ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับรายการ ลูกทุ่งระฆังทองดำเนินรายการโดยนักจัดรายการขวัญใจคนจนบุญล้นคนสุพรรณ
อยากพูดออกไปบอกให้เธอรู้ว่าฉันแอบรักเธออยู่ แต่ใจไม่กล้าสักวัน สองเราใกล้ชิด อยู่ในออฟฟิศทำงานใกล้ชิดพูดคุยต่อกันทำให้ฉันเคลอใจรักเธอ ไม่กล้าพูดไปบอกให้เธอรู้ว่าฉันแอบรักเธออยู่ คิดดูเหมือนว่ากลัวเธอ สองเราใกล้ชิดแค่ในออฟฟิศเจอ เลิกงานไปแล้วตัวเธอทำเหมือนคนไม่รู้จักกัน ยามเห็นผู้ชาย คนนั้นมาใกล้หาเธอ แอบมองเสมอ มองไปด้วยใจ ไว้ วันสายตาของเขา สองคน
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กับรายการเพลงไทยลูกทุ่งกับรายการลูกทุ่งช่วงเวลาขนาดนี้ครับคุณ
ซ่อนในหัวใจ หากบอกรักเธอเธอไม่รับรู้
วันนี้มากับบรรยากาศที่สบายมากับบรรยากาศที่สดใส
คิดดู
กับบรรยากาศที่ดีๆสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม
สองเราชาตินี้แค่เพียงใกล้ชิดห่างใจ ตัวฉันก็คงเป็นได้ แค่คนที่แอบรักเธอ หากบอกรักเธอเธอไม่รับรู้ตัวฉันก็เศร้าหดหู่ คิดดูจึงทนเงียบไป สองเราชาตินี้แค่เพียงใกล้ชิดห่างใจ ตัวฉันก็คงเป็นได้ แค่คนที่แอบรักเธอ
อยู่กับคุณผู้ฟังนะครับ2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับกับรายการเพลงไทยลูกทุ่งกับรายการลูกทุ่งสำหรับคุณทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอคุณเป็นประจำนะครับทุกๆนะครับเวลาขนาดนี้คุณผู้ฟังน้องกับคลื่นสถานีวิทยุแห่งนี้ นะครับขอบคุณกันและกันบรรดาแฟนเพลงทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ในรายการเพลงลูกทุ่งด้วยกันนะครับคุณทุกท่านอยู่ที่ใดจุดใดนะครับของนะครับที่คุณฟังรายการอยู่นะครับต้อนรับคุณเข้าสู่กับบรรยากาศงานเพลงไทยลูกทุ่งช่วงยามเวลาขณะนี้ครับคุณนะครับโดยบริษัท Angel Network ผู้ผลิตและสำหรับจำหน่ายกาแฟสำเร็จรูปผู้ผลิตและก็สำหรับผลิตภัณฑ์ทุกตัวทุกอย่างกันคุณผู้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มผลไม้พูนลาน่าโนนิ และก็ผลิตภัณฑ์นะครับความสวยความงามนะครับพร้อมด้วยนะครับสำหรับนะครับร่างกายของคุณไม่ดีร่างกายของคุณไม่ผอมร่างกายของคุณนะครับไม่อยู่ในสภาพปกติคุณนะครับตรงนี้เรามีให้คุณเลือกดื่มโซดากาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงสุขภาพของคุณทุกท่านที่นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่คุณผู้ฟังเนาะนะครับอย่าลืมกันนะครับสนใจติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็น call center หรือจะโทรศัพท์เข้ามาที่คลื่นสถานีวิทยุตรงนี้เลยก็ได้ครับคุณ
กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆคอยท่า เอียงแก้มให้หอมยอมใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่เคยไร้ค่าให้น่าอยู่และ ดูสดใส เหนื่อยกายใจท้ออยากมียิ้มรอตรงหน้า สุขตอนหลับตาตื่นมามีคนเคียงไกล อยากฟังคำหวานเติมความเบิกบานให้ใจ แค่นี้ก็คงทำให้ หัวใจฟื้นจากความล้า นี่กลับบ้านมา มองเห็นแต่หน้าทีวี เปิดฟังดนตรีก็มีแต่โฆษณา อาศัยความเพลียกล่อมนอนหลายปีผ่านมา วันนี้รู้ตัวเองว่า อยากมีผู้มาร่วมใจ กลับบ้านเย็นนี้คงมีแค่เงาเป็นเพื่อน ชีวิตก็เหมือนไม่มีทิศทางก้าวไป รบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร กราบพระถ้าแม้นดลได้ ขอคนรู้ใจ สักคน
งานเพลงขอคนรู้ใจนะครับบทเพลงของไผ่พงศธร ส่งให้กับคุณที่ฟังรายการอยู่ในรายการเพลงด้วยกันตรงนี้ครับผม
กลับบ้านเย็นนี้คงมีแค่เงาเป็นเพื่อน ชีวิตก็เหมือนไม่มีทิศทางก้าวไป รบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร กราบพระถ้าแม้นดลได้ ขอคนรู้ใจ สักคน รับปากไปขอแต่เรือนหอยังเป็นห้องเช่า ว่าที่เจ้าสาวทนอยู่ชั่วคราวได้ไหม เก็บเงินมานานลูกเรือนหอไม่ทันดังใจ พี่เองก็อายแต่ไม่อยากผิดคำสัญญา เฝ้าจัดห้องน้อยเพื่อเตรียมคอยรับนางร่วมห้อง ข้างฟ้ายังมองต้องเอาภาพวิวแปะฟ้า เครื่องครัวไม่มีพี่เลยซื้อแค่เตากับกา เพื่อหิวขึ้นมา บะหมี่สองรองท้องประทาง พ่อเจียดหือนาให้มารับขวัญสะพ้ายอยู่กรุงพี่ทนเหนื่อยกายเร่งหาเงินไปปลูกสร้าง ขออีกหนึ่งปี มีเรือนเราเองหนึ่งหลัง พอดีกับนางมีที่ทางกล่อมลูกสองเรา ขันหมากพี่พร้อมหากน้องยอมกับที่ไปก่อน เบียดนอนร่วมหมอนทนร้อนดีกว่าทนเหงา อยู่กันด้วยใจ อุ่นไอรักจริงสองเรา เรือนห้องเช่าก็สุขเหมือนราววิมาน พ่อเจียดหือนาให้มารับขวัญสะพ้าย อยู่กรุงพี่ทนเหนื่อยกายเร่งหาเงินไปปลูกสร้าง ขออีกหนึ่งปี มีเรือนเราเองหนึ่งหลัง พอดีกับนางมีที่ทางกล่อมลูกสองเรา ขันหมากพี่พร้อมหากน้องยอมกับที่ไปก่อน เบียดนอนร่วมหมอนทนร้อนดีกว่าทนเหงา อยู่
กันด้วยใจ อุ่นไอรักจริงสองเรา เรือนห้องเช่าก็สุขเหมือนราววิมาน
ครับผมนี่คือการเพลงของคุณมนแคนแก่นคูนนะครับเรียนหอห้องเช่าคุณผู้ฟังนะครับส่งให้กับคุณที่ฟังรายการอยู่ในรายการเพลงลูกทุ่งด้วยกันคุณผู้ฟังเนาะ นะครับสำหรับคนที่ชอบลูกทุ่งนะครับคุณในสำหรับตามท้องไร่ท้องนาตามท้องไร่ท้องสวนตามสถานที่ต่างๆนะครับคุณที่ฟังรายการอยู่ไม่ว่าจะเป็นนะครับตามโรงงานนะครับตามสถานที่ทำงานของคุณนะครับแล้วก็นะครับที่คุณประกอบอาชีพอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าหมุนคลื่นเข้ามาฟังรายการของผมตรงนี้คุณจะสบายใจเนื่องจากว่าเราไม่มีการด่าใครเกิดขึ้นใช่ไหม <laughs> ครับ นะครับรายการเพลงพักผ่อนหย่อนใจสำหรับคุณนะครับ